สวัสดีค่ะทุกคนขวัญนะคะ วันนี้ขวัญจะมากับคลิป Favorite Skincare 2020 ค่ะ ปรบมือทำไม ก่อนอื่นนะคะ ขวัญก็ต้องบอกก่อนเลยว่าขวัญนะคะเป็นผู้หญิงที่ผิวมันเป็นสิวง่าย แล้วก็ผิวค่อนข้างที่จะแพ้ง่ายนะคะ ก็คือเซนซิทีฟกับทุกอย่างเลย เอะอะก็จะแบบมาละตรงนู้นละตรงนี้ละอะไรอย่างเงี้ยมันจะเกิดจากการที่แบบอุดตันก่อนเนาะข้างในแล้วมันก็จะกลายมาเป็นแบบสิวอักเสบอะไรอย่างงี้ก็เป็นชนีที่ผิวมันเป็นสิวผิวแพ้ง่ายค่ะ ขวัญเป็นผู้หญิงที่แต่งหน้าทุกวันนะคะ เพราะฉะนั้นการเกิดสิวอุดตันเนี่ย เหมือนเป็นเพื่อนกับขวัญอะ <laughs> แต่งหน้าปุ๊บผิวหน้ามันปุ๊บเริ่มมาแล้วสิวอุดตันเริ่มจะมาแล้วนะคะ ก็ต้องบอกก่อนเลยว่าขวัญเป็นคนที่ไปหาคลินิกทุกเดือนนะคะ เพราะว่าจะไปให้คุณหมอเนี่ยกดสิวอุดตันออกให้ เนื่องจากคุณหมอบอกแล้วว่าการที่เราอ่ะเป็นคนผิวหน้ามัน และเป็นคนที่แต่งหน้าบ่อยๆขนาดนี้อัตราการเกิดสิวเนี่ยจะมีมากกว่าชาวบ้านชาวช่องเขา เพราะฉะนั้นการลดสิวของเราได้นะคะ ก็ต้องลดที่ต้นตอของมันนะคะ นั่นก็คือ การที่1ล้างหน้าให้สะอาด และ2ก็คือถ้าเป็นสิวอุดตันเนี่ยแนะนำให้ไปกดที่คลินิกนะคะ อย่ากดเอง เพราะว่าพอกดเองแล้วเนี่ยมันจะเป็นรอย พอเป็นรอยแล้วมันจะรักษายากมากๆเลยเพื่อนๆ ใครที่เป็นสิวอุดตันแนะนำให้ไปกดออกนะคะ ค่ะมาถึง Skincare ที่ขวัญชอบนะคะ หรือว่าใช้แล้วมันแบบเหมาะกับสภาพผิวหน้าขวัญในช่วงนี้มากๆเลยนะคะ ก็อย่างที่บอกไปตอนแรกว่าถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนเป็นสิวอุดตัน ขวัญแนะนำให้ไปกดออก แต่ก่อนที่จะกดออกเนี่ยเราก็ต้องมีการทายาละลายหัวสิวกันก่อนนะเนาะ อย่างเช่นที่ทุกคนรู้จักก็คือแบบพวกเบนแซกทาก่อนล้างหน้าประมาณ 10-15 นาทีแล้วก็ไปล้างออกนะคะ ส่วนตัวนั้นนะของขวัญจะเป็นใช้ยาจากคลินิกของหมอนะคะ ก็มีฤทธิ์คล้ายๆกับเบนแซกเลยนะก็คือมีหน้าที่ในการละลายหัวสิวอุดตันนะคะ ก็ทาไปแล้วก็ไปกดเนี่ยมันก็จะ ออกง่ายขึ้นเยอะเลยค่ะ หมดไปในเคสของกรณีการรักษาสิวอุดตันนะ จะไม่โกหกว่าไปให้หมอกดออกนะคะ มาเริ่มกันที่ Skincare ตัวแรกที่ขวัญจะพูดถึงนะ จะบอกอย่างที่บอกไปว่าขวัญเป็นชนีที่แต่งหน้าทุกวันนะคะ เพราะฉะนั้น cleansing สำคัญมาก cleansing ตัวแรกเป็น cleansing water ที่ขวัญชอบ แล้วก็ใช้มายาวนานตลอดน่าจะเกินปีแล้วอะแต่ไม่เคยมาบอกให้ทุกคนฟังนะคะ นั่นก็คือตัวนี้ Bifesta ค่ะ Bifesta Cleansing Lotion Acne Care นะคะ อันนี้เป็นสูตรสีเขียวนะสำหรับ คนที่มีปัญหาสิว ตัวนี้ทุกครั้งที่เป็นสิวนะ ก็จะกลับมาซบอกนาง เพราะว่านางอ่ะไม่ได้เช็ดแล้วไม่ได้ทำให้หน้าระคายเคืองนะคะ แล้วก็ไม่ได้แสบแดงคัน แล้วก็สิวไม่เกิดเพิ่มขึ้น เช็ดหน้าสะอาด ก็คือหมดไปหลายขวดแล้วอ่ะชอบมากนะคะ แล้วก็ชอบมีโปรอยู่ที่วสันต์แล้วก็อีกที่สำคัญก็คือราคาถูกด้วยนะคะ อ๋อ อีกอย่างตัวนี้นางช่วยควบคุมความมันบนใบหน้าด้วยนะ ใครที่มีปัญหาผิวหน้ามันเหมือนกันนะคะ ลองไปใช้ดูค่ะตัวนี้นะคะ Bifesta ค่ะ ต่อไปนะคะเป็น cleansing ตัวที่เพิ่งเคยได้ลอง แต่ว่านางโด่งดังมากอยู่แล้วนะคะ ทั้งใน Twitter แล้วก็ในแบบพันทิปทุกคนออกมาบอกกันว่า เฮ้ย มันดีอะลองแล้วก็คือชอบเลย ครั้งแรกก็คือชอบเลยนะคะ นั่นก็คือตัวนี้เป็น cleansing ผักนะคะ เป็นตัวโด่งดังจากสัญชาติเกาหลี จะบอกก่อนเลยว่าที่ชอบก็คือชอบ feeling ตอนล้างของเขานะคะ ก็คือพอเรากดปั๊มออกมาเนี่ย ทาไปบนหน้าใช่ปะ พังทิ้งไปอ่ะแป๊บหนึ่งอ่ะมันจะขึ้นเป็นเหมือนแบบ bubble เหมือนฟองอะไรสักอย่างเนี่ยเราก็ทำหน้าที่แค่นวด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 อย่างเงี้ย มันก็จะเป็นการช่วยละลายเครื่องสำอางของเรานะคะ แล้วก็พอล้างเสร็จเนี่ยก็คือสะอาดเลย <laughs> สะอาดเลยแบบ แล้วก็หน้าใสอ่ะคือมันไม่รู้ว่าคิดเองหรือเปล่านะ แต่ก็คือแบบ สิวไม่ขึ้น ล้างหน้าสะอาด แล้วก็ให้ feeling ดีมาก ก็คือจะไม่ให้ได้ยังไงอ่ะ ก็ต้องให้แล้วปะ ก็ต้องเป็น favorite แล้วปะ ตัวเนี้ย แล้วจะบอกก่อนเลยว่าตัวเนี้ยไม่ใช่แค่เราที่ชอบ แฟนเราชอบมาก แฟนเราแอบขโมยใช้บ่อยๆ เรารู้ เพราะว่ามันยุบเร็ว ต่อไปนะ พอ cleansing เสร็จแล้ว ต่อไปมันก็จะไปเป็นโฟมล้างหน้า จะบอกก่อนเลยว่าปีเนี้ยค่อนข้างเป็นปีที่ขวัญได้ลองใช้โฟมล้างหน้าค่อนข้างเยอะมาก จากที่ไปนับในห้องน้ำเคยลง story ไปแล้ว ถ้าเพื่อนๆคนไหนติดตามก็จะรู้ว่าไปประมาณ 20 กว่าขวด แล้วก็ตกตะกอนมาแล้วว่าตัวนี้แหละเป็นตัวที่เราชอบมากๆสำหรับช่วงไหนที่เป็นสิวหรือว่าไม่ได้เป็นสิว เข้าใจปะก็คือเราเป็นคนที่มีแนวโน้มเป็นสิวง่ายนะคะ ช่วงไหนที่ไม่ได้เป็นสิวใช้ตัวนี้ก็รู้สึกแบบอุ่นใจนะคะ นั่นก็คือตัวนี้ค่ะ เซนกะ Perfect Whip นะคะ เป็นสูตรของ Acne Care ตัวนี้เป็นตัวที่แบบดีมากอะไม่รู้จะพูดอะไรก็คือจากการที่ใช้ทดลองมา 20 ยี่ห้อแล้วรู้สึกว่าอันนี้ต้องขึ้นหิ้งที่หนึ่ง แล้วก็แอบไปป้ายยาพี่ที่ทำงานมานางใช้แล้วนางก็ชอบเหมือนกันด้วยนะ ตัวนี้ก็คือเป็นตัวที่ feel ล้างหน้าก็คือจะสะอาดไม่แห้งตึงไม่เอียด และรู้สึกแบบมันสะอาดอะแล้วสิวอะมันก็จะแบบมันแห้งในตรงนั้นมันก็คือแห้งด้วยอะแล้วก็ feeling ก็คือเป็นวิปโฟมเหมือนเดิมคล้ายๆกับตัวหลอดสีฟ้าของเขาอะนะคะ ที่เป็นสูตรตัวดังที่ญี่ปุ่นอะเนาะอันนี้เป็นสูตรสำหรับคนที่เป็นสิวนะก็ถ้าใครถามว่าโฟมล้างหน้าถูกและดีก็ต้องยกให้ตัวนี้ก็หมดไปหลายหลอดมากๆแล้วอะชอบมาก ใช้แล้วสิวไม่มาปลื้มใจค่ะ เอ๊ะลืมตัวนี้ลืมตัวนี้ไม่ได้ยังไงลืมไม่ได้ ขั้นตอนการล้างหน้าจะเพิ่มขึ้นมาเมื่อเรามีเครื่องล้างหน้า Foreo ค่ะ เป็นเครื่องที่ขวัญน่าใช้ติดต่อกันน่าจะประมาณจะ2 ปีแล้ว แต่ส่วนตัวขวัญก็ใช้เป็นรุ่นเล็กนะคะ เป็น Foreo Go ข้างหน้าเนี่ยมันก็จะกดเป็นนวดได้ใช่ป่ะแล้วเป็นตัวล้างหน้าข้างหน้าเนี่ยค่ะ แล้วก็ข้างหลังเนี่ยจะเป็นตัวนวดแบบถ้าทาครีมเสร็จแล้วก็แบบ feel นวด แต่จะบอกเลยว่าตั้งแต่ซื้อมาก็คือไม่เคยนวดเลย ก็คือใช้แต่ตรงเนี้ยในการล้างหน้านะคะ ก็รู้สึกว่าเครื่องเนี้ยมันทำให้เขาเรียกว่าอะไรเดียเคยไปอ่านมานะคะ ตอนแรกที่ซื้อเครื่องตัวเนี้ยเขาบอกว่าจะช่วยสำหรับคนที่เป็นสิวอุดตันหรืออะไรอย่างเงี้ยนางก็ช่วยได้ แต่ว่าเราต้องไปที่ต้นตอค่ะ คือเครื่องเนี้ยมันช่วยทำให้หน้าเราอะสะอาดขึ้น พอหน้าเราสะอาดขึ้นอะเราก็ลดปัญหาการเกิดสิว ต้นตอของการเกิดสิวนะคะ เพราะฉะนั้นตัวเนี้ยทำให้หน้าสะอาดมาก คือจะบอกก่อนเลยว่าตอนแรกที่ใช้เครื่องเนี้ย รู้สึกเลยว่าแบบหน้าสะอาดมากอะแล้วแบบ 25-26 ปีที่กูแบบล้างหน้ามานี่มันสะอาดปะวะ คิดอย่างนี้เลยนะ เพราะว่าแบบว่ามันถึงสะอาด เนี่ยอธิบายไปทุกคนก็ถ้าใครไม่เคยลองก็จะแบบเวอร์ไปหาลองแล้วจะรู้เลยว่าแบบล้างหน้าสะอาดเป็นยังไง ต้องยกให้ตัวนี้นะ ตัวเนี้ย2 ปีแล้ว กำลังรอให้พังอยู่จะได้ซื้อเครื่องใหญ่ <laughs> ตัวต่อไปนะคะ พอล้างหน้าเสร็จแล้วเนี่ยก็จะใช้โทนเนอร์ค่ะ โทนเนอร์ที่สำหรับเป็นสิวผิวแพ้ง่ายใช้แล้วรู้สึกแบบ feel good นะคะสำหรับขวัญตอนนี้มีตัวเดียวก็คือเป็นโทนเนอร์ของ Thayers ค่ะ ตัวนี้นะคะ เป็นกลิ่นลาเวนเดอร์นะ กลิ่นนี้นะคะเป็นสูตรสำหรับลดการเกิดสิวรอยแดงแล้วก็อาการระคายเคืองนะคะ ตัวนี้ ช่วยได้นะคะ ก็เป็นลูกรักครึ่งแท่นเลย รู้สึกว่าแบบ เคยใช้โทนเนอร์มาหลายตัวนะ แต่ว่าบางตัวใช้แล้วก็แบบเป็นสิวบ้างแพ้บ้างอะไรเงี้ย แต่ตัวเนี้ยไม่แพ้ แล้วก็ทำให้น้ำตบตัวต่อไปของขวัญมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะคะ นั่นก็คือขอพูดเลยนั่นคือน้ำตบของ Origin ค่ะ น้ำตบเห็ดในตำนาน ช่วงนี้กลับมาซบอกนางอีกแล้ว เนื่องจากว่าสภาพอากาศของประเทศไทย PM 2.5 นั่นเอง PM 2.5 มาเราก็ต้องกลับมา soothing ผิวกันด้วยตัวนี้นะคะ ก็คือตัวเนี้ยช่วงไหนที่ขวัญรู้สึกว่าหน้ามันแห้งลอกอะ หรือว่าหน้าเริ่มคัน เริ่มมีอาการแดง เริ่มมี PM 2.5 มาอะไรเงี้ย ใช้ตัวเนี้ยมันแบบช่วยปลอบประโลมได้นะคะ กลิ่นของนางจะเป็นแบบ สมุนไพรจีนๆ อธิบายไม่ถูกแต่ไม่ได้มีปัญหากับกลิ่น เพราะว่าถ้าเกิดช่วยทำให้หน้าเราดีขึ้น เราก็ไม่มีปัญหากับอะไรทั้งนั้น ตัวนี้นะคะก็เป็นน้ำเห็ดในตำนานอีกตัวหนึ่งที่ ใช้แล้วโอเคมาก feel good มากเลย ต่อไปพอใช้อันนี้เสร็จใช่ไหม Bioderma นะคะ Sebium Lotion ตัวนี้จะเป็นตัวโลชั่นที่นางบอกว่าควบคุมความมันแล้วก็ลดโอกาสการเกิดสิว ก็คือตามชื่อเลย นางก็คือช่วยควบคุมความมันบนใบหน้า บางครั้งหน้ามันมากๆใช่ปะมันก็จะเป็นสิว ตัวนี้มันก็คือแบบมันรักษาสมดุลให้แบบในวันนั้นหน้าไม่ได้มันเกินไปหรือไม่ได้แห้งเกินไปนะคะ ก็ใช้ไว้ก็คืออุ่นใจแล้วก็ช่วยรักษาสิวด้วยนะ ก็นางก็ไม่ทำให้เกิดสิวเพิ่มนะคะ ตัวนี้ค่ะ Bioderma Sebium Lotion ค่ะ แบรนด์นี้เป็นแบรนด์ที่มาเขาว่าโด่งดังมากๆ ก็คือตัว BK ตัวนี้ค่ะ เป็นเซรั่ม Brightening Anti Pollution นะคะ ชื่อนางก็คือคำว่า Anti Pollution นางเคยดังมากๆช่วงที่ PM 2.5 ระบาดรอบแรกๆ และตอนนี้ PM 2.5 ก็มาอีกแล้วนะคะ ก็ใช้แล้วรู้สึกว่าเนี่ยมันใช้คู่กับตัวน้ำตบเห็ดของขวัญตัวคู่เนี่ยก็คือเป็น คู่ที่แบบกอบกู้หน้าช่วง PM อะช่วงไหนที่แบบมีมลภาวะหรืออะไรแบบนั้นอะก็คือ2ตัวเนี้ยก็คือ อยู่กอบกู้หน้าเพราะมันเป็น anti pollution ค่ะใครที่ อยากลองตัวนี้มีขายในเซเว่นนะซองละ49 บาท จริงๆตัวเนี้ยอ่านมานางบอกว่าเป็น brightening ใช่ปะช่วยทำให้เหมือนแบบ ผิวกระจ่างใสขึ้นด้วยแต่ว่าส่วนตัวยังไม่ได้รู้สึกถึงผิวกระจ่างใสแต่รู้สึกว่าใช้ช่วง PM อ่ะ มันดีแล้วก็ไม่ได้ทำให้เกิดสิวด้วยนะถ้าเป็นตัวเซรั่มกลางวันอ่ะขวัญจะใช้ตัวนี้ไม่รู้ใช้ถูกปะนะแต่รู้สึกว่าใช้แล้วมันโอเคนะคะก็คือตัว Ample M นะคะตัวนี้เป็น Peptide Shot ตัวนี้เป็นถ้าช่วงไหนที่ผิวอ่ะค่อนข้างเริ่มที่จะแห้งแล้วขวัญจะใช้ตัวนี้เพราะว่าตัวนี้มันเป็นตัวที่เพิ่มความชุ่มชื้นนะใช้แล้วเนี่ย หน้ามันฟูอ่ะ ก็คือแบบหน้ามันแบบหน้ามันฟูมันหน้ามันแบบอิ่มอ่ะไม่ได้หน้าบานนะต้องแยกนิดนึง หน้ามันแบบอิ่มอ่ะก็คือใช้ตัวนี้แล้วก็คือชอบมากช่วงไหนที่หน้าแห้งๆหน้าเริ่มมีแบบ feel เหมือนจะแห้งอ่ะจะใช้ตัวนี้ในตอนเช้าแล้วก็เซรั่มอีกตัวหนึ่งที่ใช้ตอนกลางคืนนะคะนั่นก็คือตัวนี้เป็นตัวของ Biotherm Life Plankton ตัวนี้นะคะ จะบอกว่ามาใช้ช่วงเนี้ยมันดีมากดีแบบ ตอนที่ไปกดสิวใช่ปะมันก็จะมีรอยบ้างแต่อันเนี้ยใช้ตอนกลางคืนนางช่วยทำให้ผิวหน้าขาวกระจ่างใสด้วยเพราะว่าตัวนี้ใส่วิตามินซีเข้ามาด้วยนะคะช่วยเรื่องผิวหน้ากระจ่างใสแล้วก็แบบ แน่นฟูอ่ะ จริงๆแต่ว่าอันเนี้ยใช้แค่ตอนกลางคืนนะเพราะว่าแพงก็คือใช้ตอนกลางคืนอย่างเดียวพอแล้วก็ตอนเช้าก็ใช้ตัวนี้เพราะว่าตัวนี้ถูกกว่าแบบหลายเท่าก็อันนี้ก็กลางคืนอันนี้ก็กลางวันนะคะครีมกันแดดค่ะต่อไปครีมกันแดดที่ใช้ถูกและดีเพิ่งมาเจอช่วง เดือนตุลาพฤศจิกาแล้วรู้สึกว่าแบบ ชอบมากแล้วก็ราคาถูกด้วยนะคะหาซื้อได้ง่ายตามเซเว่นนั่นก็คือตัว KA ตัวนี้ KA UV Whitening Soft Cream SPF 50 PA บวกบวกนะคะ ตัวนี้เป็นตัวที่น่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันเนื่องจากว่าเบลล่าเป็นพรีเซนเตอร์ แล้วหาซื้อได้ง่ายด้วยนะคะในเซเว่นตัวนี้นะต้องบอกก่อนว่าปกติแล้วเนี่ย ทุกๆวันของขวัญอะไม่ค่อยได้เจอแดดเท่าไหร่นะคะเพราะว่านั่งทำงานในออฟฟิศใช่ปะส่วนมากก็จะเจอแต่แบบว่าแสงจากหน้าจอคอมอะไรเงี้ยซึ่งตัวนี้นะคะก็จะเป็นตัวไอ้นี่ด้วยอะ เป็นตัวแบบบล็อกแสงสีฟ้าด้วยนะคะแล้วก็เนื้อครีมของเขานะคะเป็นแบบ soft cream อะเป็นตัวที่แบบว่าไม่ได้ทำให้หน้ามันขึ้นแล้วก็แบบ สิวภาพมันดีอะแล้วก็ไม่เป็นสิวไม่ทำให้ความเป็นสิวก็คือหลักเลยถูกด้วยนะคะในเซเว่นหลอดนี้น่าจะประมาณไม่ถึง100 95 หรือ 99 บาทก็เป็นตัวถูกและดีอีกหนึ่งตัวที่น่าลองนะคะต่อไปถ้าช่วงไหนที่ขวัญเป็นสิวนะคะแล้วก็ เป็นยาแต้มสิวในดวงใจในช่วงนี้เลยนะคะนั่นก็คือตัวของ DDC ค่ะ Dr. Demis นะคะ ใช่ไหมอะ Dr. Demis X Cinnamon Girl นะคะ เป็นตัว DDC ตัวนี้ ขวัญใช้หมดไปแล้วหลอดหนึ่ง อันนี้หลอดที่2ที่กำลังจะหมดแล้วอะแบนแล้วอะก็คือตัวนี้เป็นเหมือน feel แบบ ตัวสมุนไพรอะสมมติว่าเราจับใช่ปะตอนเนี้ยมันแบบเริ่มจะมีตุ่มๆแล้ว ก็แต้มไปแล้วก็นอนตื่นมาก็จะยุบมันยุบเข้าไปเองแบบมีสาเหตุ แล้วก็ไม่ได้รู้สึกแสบไม่รู้สึกอะไรเลยนะคะ แต่ว่าเนื้อของยาแต้มสิวนางเนี่ยจะมีความแบบเหลืองๆแล้วก็มีกลิ่นสมุนไพรหน่อยๆอะก็คือถ้าสมมติว่าแต้มไปทำงานตอนเช้ามันก็จะเหมือนแบบเหลืองๆเหมือนแบบน้ำหนองอะไรอย่างเงี้ยนิดนึงนะ แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยจะแต้มตอนกลางคืนนะคะ ตื่นมาก็คือยุบ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนางบอกว่านางไม่ได้มีแบบส่วนผสมของสเตียรอยด์หรืออะไรที่จะแบบว่าทำให้ดื้อยา ก็คือเป็นสมุนไพรแท้นะคะ ตัวต่อไปเป็น item ที่แบบทุกคนอาจจะลืมนะคะ นั่นก็คือตัวแปะสิวที่ดูดสิวอะ ของขวัญใช้แล้วถูกกับตัวนี้มาก ก็คือแบบพอแปะไปใช่ปะนางแบบออกมาแบบทั้งแผ่นอะดูดดีมากแล้วก็จะรู้สึกสะใจมากในตอนเช้านะคะ นั่นก็คือตัวนี้นี่เก็บกล่องมาเลยเนี่ยเป็นตัวแปะสิวของ Watsons ถูกและดีอีกเหมือนกันนะคะ ราคานางจะอยู่ที่ประมาณ 69 บาท หรือบางช่วงจะ 99 บาท แต่ว่าชิ้นที่ 2 บาทหนึ่งหรือว่า 1 แถม 1 ในราคา 99 บาท อะไรประมาณนี้ 1 กล่องมีทั้งหมด 24 แผ่น มีทั้งแบบขนาดเล็กขนาดกลางขนาดใหญ่ แล้วทุกครั้งที่ติดไปมันดูดแบบ ทั้งแผ่นอะแล้วรู้สึกสะใจมากก็คือก่อนที่เราจะแปะนะ แนะนำให้เพื่อนๆแบบสะกิดเปิดหัวสิวนิดนึงอะ แล้วก็แปะไปก็จะรู้สึกว่าแบบ นางก็จะดูดออกมาแบบพรึบในตอนเช้า ฟินมากนะคะ ก็ทั้งหมดนี้นะคะเป็น Skincare favorite skincare ของขวัญในปีนี้นะ ก็ จะบอกว่าทั้งหมดที่พูดมาเนี่ยก็เป็นราคาที่แบบว่าเพื่อนๆทุกคนน่าจะจับต้องได้นะ เพราะว่าไม่ใช่เป็นราคาที่สูงมากนะคะ จะมีราคาที่แบบเกินกว่าพันอยู่ประมาณสักตัว2ตัวเนาะก็ สำหรับใครที่มีผิวหน้าคล้ายๆกันนะคะ ก็คือเป็นคนที่ผิวมันเป็นสิวผิวแพ้ง่ายนะคะ ก็ ไปลองใช้ตามขวัญดูก็ได้นะคะ ก็สำหรับใครที่มีคำถามเรื่องอะไรก็สามารถคอมเมนต์ถามขวัญได้ตามข้างล่างเลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง KwanStory ด้วยนะคะ บ๊ายบาย